สำหรับคันนี้นะคะ ออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเครดิตดีรับโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์รับดอกเบี้ยถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J เอ ที ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ออกรถเพียง ห้าพัน บาทค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ รับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ และเลือกรับดอกเบี้ยถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้า บาทค่ะ ซื้อวันนี้นะคะ อนุมัติภายใน หนึ่ง ชั่วโมงไปเลยค่ะ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากซื้อไปแล้วนะคะ ตรวจพบรถมีอุบัติเหตุ ทางร้านเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะคะ การันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะ ช่วง ห้า นาทีรีวิวรถค่ะ วันนี้นะคะเซลเกตจะพามาชมรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J เอ ที ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมารับชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นตัวสีเทาเข้ม สีเทาควันบุหรี่นั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ มีรูปทรงเป็นทรงสปอร์ตนะคะ เข้ากับรูปทรงรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เป็นตัวสีดำด้านตัดกับตัวสีรถนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ สีสวยสีเดิม ยังไม่มีการเก็บสีเก็บรอยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะคะ ตัวนี้ก็คือจะได้สีเดิมจากโรงงานสวยมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการให้ทางร้านเก็บให้ ทางร้านก็ ดูแลให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ มีสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังมาด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปทรงสปอร์ตเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัว เอ ที นะคะ เป็นยาริสตัวใหม่แล้วนะคะ ระบบด้านในนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ระบบทุกส่วนสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ คอนโซลมีขนาดกว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวตัวคอนโซลตรงเครื่องเล่นเสียงนะคะ เขาทำเป็นขนาดทรงคล้ายๆกับเจ้าตัวรีโวนะคะ มีขนาดแบนเรียบ ทำให้คอนโซลที่นั่งดูกว้างขึ้นนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์แท้ไมล์วิ่งมาเพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ เราเน้นขายตามสภาพเน้นขายจริงนะคะ เราไม่มีการปรับหรือกอไมล์แน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ แต่ว่ามีขนาด สี่ สูบนะคะ เครื่องยนต์ไม่มี รอยเยิ้มรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะคะ เครื่องเดิมแน่นมากน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขันเปลี่ยนอะไรมาเลยนะคะ เรารับประกันเลยนะคะ ที่สำคัญทางร้านเรานะคะ ยังมีการรับประกันตัวเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ มีการรับประกันจากบริษัทชั้นนำนะคะ มาตรฐานจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ของ Good Inspection ให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อเซลล์เกตได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม สี่ ค่ะ ติดตามรับชมนะคะได้ที่แฟนเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศค่ะ YouTube TikTok นะคะ ได้ที่พงษ์นิเวศกรุ๊ปค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ทางร้านเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ